หลักการก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน หลักการไม่รู้ หลักกูแล้วกัน <laughs> กดปุ๊บทำงาน ปุ๊บปุ๊บเห็นไหม จากประสบการณ์ที่ผ่านมา <laughs> พอกดสตาร์ทปุ๊บไฟมันต้องออก พี ซี เอ็กซ์ เช็คยังไงให้สตาร์ทได้ แทนแทน <laughs> แล้วก็ทำการเอา วงจรนะครับสตาร์ทและไฟชาร์จมาเพื่ออยากจะรู้ว่าสายอ่ะมันเข้ากล่องปกติไหมและต้องเช็คตรงไหนบ้างเราเริ่ม มาเช็คกันทีละจุดสวัสดีวัยรุ่นภูทร <laughs> มากันอีกแล้วนะครับ พี ซี เอ็กซ์ หัวจะปวด ฉะนั้นคันนี้เรามาดูวงจรกัน อ่า ส่วน รูปนี้เดี๋ยวผมจะลงไว้ที่คอมเมนต์นะใครอยากดูวงจรอ่ะ เผื่อเอาเป็นแนวทางได้ฉะนั้นเรามาเริ่มเช็คกัน อย่างแรกเราก็ลงทุนสิบบาทสิบห้าบาทไหมแล้วแต่ร้านขาย <laughs> หลอดไฟจิ้มก่อนติดไหม อ่าติดนะติดปุ๊บ เปิดสวิตช์กุญแจ ปั๊บ เช็คเลย อันนี้ เมนนะครับเมน แต่ไม่ไม่ใช่เมรุนะครับคือไฟเมนอ่ะ <laughs> อ่าเนี่ยเช็คฟิวทุกตัวมา เห็นไหม อ่า รีเลย์แสดงว่ารีเลย์เปิดรีเลย์ตัวเล็กคือรีเลย์หลัก รีเลย์เปิดระบบเปิดแล้วอ่า ทีนี้รีเลย์ตัวที่สองรีเลย์สตาร์ท ไฟมาอ่าปึ๊บ ทีนี้ตัวนี้มัน มันจะไปเข้ากล่องนะตัวนี้มันมาจากกล่องเสือเหลืองอะ ทีนี้อ่า เราจะดูว่าขาดไม่ขาดเราก็ต้องใช้ตัวนี้ ไล่ไปทีละจุดเนาะ อันนี้เช็คขาดไม่ขาดก่อน สำหรับสายเหลืองนะครับมันจะไปไปต่อกับกล่องอีกทีหนึ่งนะครับที่รีเลย์ห้าขาเดี๋ยวเราจิ้มที่กล่องดูว่า มันติดไหม อ่า แสดงว่าสายไม่ขาดเข้ากล่องเรียบร้อยอ่าเสร็จไปหนึ่งอย่าง ทีนี้เรามาดูที่ปลั๊กกล่องนะ มีเส้นไหนบ้าง เรามาดูกันที่ปลั๊กกล่องสีดำขาว มาเลี้ยงกล่องอ่ะเนี่ยอยู่ที่ขั้วที่อะไรเนี่ยนับเอาครับดูเลย สีดำขาว แล้วก็จิ้มดูไฟมาไหม อ่าไฟไฟมานะ อ่าไฟติดเรียบร้อย ทีนี้เวลากดสตาร์ทอ่ะมันจะมาที่สี เนี่ย เหลืองเขียวนะถ้านับแบบนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า รูที่ห้าแทงเข้าไปอ่า แทงไปแบบนี้นะ แล้วก็กดสตาร์ท อ่าเห็นไหมกดสตาร์ท ทำงานนะครับสตาร์ททำงานแต่ว่าบอกเลยว่าที่ตรงเนี้ยมามาดูข้างบนก่อน อันนี้คือสวิตช์ไฟเบรกอะ ข้างซ้ายผมต่อตรงไว้อ่านะ ต่อตรงไว้ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่า เนี่ย กดปุ๊บทำงาน ปุ๊บปุ๊บเห็นไหม อ่าแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งสาย สี เขียวขาวนะนับมา หนึ่งสองสาม ส่วนสีเขียวมองเห็นไหมไม่รู้เนี่ยเขียวขาวนะ คือ สายที่มาสวิตช์ตั้งข้าง นะ ฉะนั้น มันเป็นสายดินนะถ้าเกิดว่า หลายคนบอกว่าสวิตช์ขาตั้งข้างเสียตรงนี้จะ สายดินจะไม่มา อ่า เราลองยังไงเราก็เอาเนี่ยดินใช่ไหมแล้วก็อันนี้บวก เราจิ้มที่นี้ก็ได้นี่สายเข้ากล่องนี่ อ่าเห็นไหม เราจิ้มที่สาย สิบสองโวลต์ที่เข้ากล่องอ่ะอ่าก็ติดนะ ก็แสดงว่า สายระบบสตาร์ทไม่มีปัญหา ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้ จริงๆอ่ะ มันต้องออกจากกล่องสิบสองโวลต์ทั้งสามเส้นเลย นะ ฉะนั้น ฉะนั้นเดี๋ยวเราเสียบกล่องเข้าไปแล้วกดสตาร์ท อ่าเห็นไหมพอเสียบปุ๊บรีเลย์ทำงาน ได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวเอาใหม่ เสียบปุ๊บ อ่าเห็นไหมรีเลย์ห้าขาทำงาน ไฟก็จอขึ้นแต่พอกดสตาร์ทมันต้อง เลย มันต้องมีไฟออกมาด้วยตรงนี้นะครับสิบสองโวลต์อ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกดสตาร์ทดูว่าไฟมัน ออกมา สามเฟสสามเส้นนี้หรือไม่ ทุกเส้นนะครับจริงๆอ่ะหนึ่งสองสามเนี่ยไฟมันจะออกมาสิบสองโวลต์หมดเลย อ่า เราจะลองดูก่อนว่าสายที่เข้าอ่ะไฟติดไหม อ่ะลองขาเข้าก่อนนะ อ่าติดนะครับ ติดปุ๊บอ่าเราลองเลยเดี๋ยวให้ ช่างต้นช่วยกดสตาร์ทนะครับ จริงๆกดสตาร์ทมันต้องอ่าเห็นไหม กดแล้ว ไม่มาสักสายหนึ่ง ก็แสดงว่าไฟมันไม่ออกจากกล่อง ทั้งสามเส้นเลย ฉะนั้นตัดเรื่องมัดไฟไปก่อนเพราะมันต้องออกมาเพื่อไปปั่นมัดก่อนแล้ว พอเครื่องยนต์ทำงานอ่ะมันมันจะมีไดโอดดักอยู่แล้วก็มันจะเข้ามาแผ่นชาร์จอะไรประมาณเนี้ย อ่า จากที่นะ วงจรเนี่ย เช็คหมดแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นที่กล่อง นะเพราะสายไฟอะไรเข้ากล่องไม่มีขาด แต่ละจุดเช็คแล้วอ่าแล้วคล่อมสายอะไรแล้ว ฉะนั้นน่าจะเป็นที่กล่อง ก็ต้องถาม ลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าเขาจะหามาเองหรือว่ายังไงอ่า <laughs> อันนี้ก็เอาการไล่วงจรสตาร์ท ระบบชาร์จพวกนี้มาให้ดูคร่าวๆ เคสนี้น่าจะเป็นที่กล่อง นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เพราะมันไม่ออกมันไม่ออกสามเฟสตรงเนี้ย ถ้ามันไม่ออกทีนี้มันก็ไม่ทำงานส่วนเรื่องอื่นน่ะตัดไปก่อนให้มัน ให้เครื่องมันทำงานก่อน เคสนี้ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นที่กล่อง เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา <laughs> พอกดสตาร์ทปุ๊บไฟมันต้องออก สิบสอง โวลต์ทั้งสามเส้นเลยเพื่อไปหมุน ล้อแม่เหล็กมัดไฟทำงาน ในเมื่อ รถติดแล้วแม่เหล็กหมุนแล้ว มันก็จะตัดกลับมาชาร์จอีกทีหนึ่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันต้องออกมาก่อนเพื่อไป ทำสนามแม่เหล็กกับล้อแม่เหล็ก นะ หลักการก็พูดไม่ถูกเหมือนกันหลักการไม่รู้หลักกูแล้วกัน <laughs> ฉะนั้นมันต้องออกทีนี้อันนี้ไม่ออก อย่างอื่นเช็คหมดแล้วสายไม่ขาด ก็ประมาณนี้เดี๋ยววงจรเนี้ย เดี๋ยวจะ จะลงไว้ที่คอมเมนต์นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่คอมเมนต์ไปเซฟเอาเองนะ โอเคก็มาฝากเป็นทริคเล็กๆเดี๋ยวเช็คกับลูกค้าก่อน <laughs> อย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ